พ.ศ. 2566 เริ่มต้นการเรียนรู้เรื่องโดรน ผมหัดเรียนรู้เรื่องโดรน เพราะอยากที่จะสร้างโอกาสสร้างรายได้ เริ่มต้นจากการเรียนรู้เรื่องกฎหมาย การควบคุมโดรน และโดรนที่ถูกต้องตามกฎหมาย ทางหลายๆช่องทาง โดรนที่น้ำหนักเกิน โดรนที่มีกล้อง ต้องขึ้นทะเบียน มีใบบังคับอากาศยาน และประกันภัย ก่อนขึ้นบิน เช็คพิกัดจุดห้ามบิน และความสูงของแต่ละประเทศ ในวันที่ผมเริ่มต้น ผมเริ่มหัดใช้โดรนของเล่น ฝึกบินเบื้องต้น ฝึกซ่อมเบื้องต้น จากความรู้ที่ได้หามาทาง YouTube คลิปนี้อยากเป็นไกด์ให้หลายๆคน ที่โอกาสน้อย ความพร้อมน้อยกว่าคนอื่น ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ ตามอัตภาพของตัวเอง เริ่มต้นจากโดรนของเล่น หัดบินหัดซ่อม จนก้าวผ่าน และพร้อมใช้โดรนสำหรับถ่ายภาพ ถ้าไม่เริ่มต้นแบบนี้ เวลาเครื่องเสียเครื่องซ่อม เราไม่สามารถก้าวผ่านได้ ในที่สุดก็จะหยุดฝึกหยุดหัดไปเอง ผมเชื่อนะ ใครที่คิดทำแล้วลงมือทำย่อมจะเห็นผล ไม่เริ่มไม่ลงมือทำก็แค่ความฝัน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่าน ที่เริ่มต้นและลงมือทำจงประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า ครับ เริ่มจากอดีต คือความจริงปัจจุบัน เริ่มปัจจุบัน คือความจริงอนาคต ถ้าคิดจะเริ่มในอนาคต มันยังเป็นแค่ความฝัน